งานนี้นะครับทำเอาชาวเน็ตหูผึ่งกันเลยนะครับเมื่อเพจดังอย่างท่านเปานะครับได้มีการโพสต์เรื่องราวของดาราสาวท่านหนึ่งสะเทือนวงการอีกแล้วจ้าดาราสาวชื่อดังนะครับล่าสุดเนี่ยเจอมรสุมนะครับโดนสามีเนี่ยขอเซ็นใบหย่านะครับแล้วก็โดนไล่ออกจากบ้านแถมที่ดินและบ้านเนี่ยก็ถูกยึดคืนไปหมดแล้วยังไม่นับรวมหนี้สินที่ลุงลังอีกนะครับซึ่งพวกนี้นะครับที่เจ้าตัวเนี่ยได้ก่อไว้นะครับจนทำให้คนรอบข้างเนี่ยเอือมละอาที่สำคัญนะครับญาติพี่น้องของตระกูลฝ่ายชายนะครับได้ยื่นคำขาดว่าห้ามมาตอแยเสนอหน้าพร้อมประกาศลั่นว่าเกลียดฝ่ายหญิงเข้าไส้ใครจะไปเชื่อครับจากอดีตผัวนะทั้งผัวรักผัวหลงตอนนี้นะครับกับขมปีถูกตัดความสัมพันธ์นะครับทุกช่องทางงานนี้นะครับเรียกได้ว่านางฟ้าเนี่ยร่วงเหมือนดินซุดนะครับจริงๆนะครับใครเห็นก็อดไม่ได้ที่จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสู้ละกันตัวเธอหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปนะครับทางด้านพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าผมรู้จักไหมต่อมานะครับทางด้านพี่ลูกหมีเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์เช่นเดียวกันครับว่าคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะเดี๋ยวต้องจ่ายค่าคอมเมนต์ละ สามพัน อุ๊ยเอาละครับงานนี้นะครับน่าสงสัยมากเลยนะครับทั้งพี่หน่วงทั้งพี่ลูกหมีมาคอมเมนต์กันแบบไม่ได้นัดหมายแบบนี้โอ้โห ทำให้เรื่องมันยิ่งแซ่บไปกันใหญ่ละงานนี้มากันต่อที่หนึ่งข่าวนะครับกับพี่ลูกหมีรัศมีนะครับนางแบบตัวแม่นะครับล่าสุดเนี่ยได้โพสต์คลิปเตือนภัยนะครับเกี่ยวกับการลงทุนและการให้คนยืมเงินนะครับโดยมีข้อความระบุว่าขอเตือนภัยสังคมนะคะระหว่างการลงทุนและการให้คนอื่นเนี่ยยืมเงินมิจฉาชีพเนี่ยมีทุกรูปแบบอย่าเดานะว่าใครคนคนนี้เนี่ยเป็นคนธรรมดาไม่ใช่คนดังจุดจบของชีวิตเนี่ยคือไม่เหลืออะไรเหลือแค่รอยยิ้มปลอมๆในขณะที่คลิปของพี่ลูกหมีนะครับก็ได้กล่าวว่าไปแอบสืบทรัพย์มาแล้วไม่มีทรัพย์ให้ยึดเลยบ้านก็ไม่มีที่ดินก็ไม่มีแล้วที่สำคัญเนี่ยคือเราช้าไปเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมีคนเข้าไปยึดทรัพย์เขาแล้วตอนนี้ก็คือไม่เหลืออะไรแล้วพร้อมกับส่งคำถามนะครับด้วยรอยยิ้มว่าแล้วลูกหมีจะได้เงินคืนยังไงเนี่ยเอาละครับงานนี้นะครับชาวเน็ตก็รอสะใจเอ้ยไม่ใช่รอลุ้นว่าคนนั้นเนี่ยจะเป็นใครเพราะบางคนที่ไม่ได้ตามข่าวนะครับมาปุ๊บเจอคลิปพี่ลูกหมีแบบนี้ก็งงเลยสะจ๊ะแต่ชาวเน็ตเนี่ยฉันรู้แล้วนะว่าพวกเธอรู้แต่พวกเธอต้องใจเย็นๆนะอย่ากระตกกระตากไปและเราต้องมาติดตามกันว่าเขาคนนั้นเนี่ยจะมีความเคลื่อนไหวยังไงแต่ฉันก็เอ๊ะเมื่อก่อนฉันเห็นว่าเขารวยมากนะแต่ตอนนี้เนี่ยพี่ลูกหมีมาบอกว่าเขาไม่มีเงินเลยไม่มีอะไรเลยเฮ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ย